คุณผู้ชมครับจากแนวโน้มการขยายตัวของชุมชนเมืองนะครับรวมถึงหัวเมืองต่างจังหวัดก็เรียกได้ว่านะครับนับเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบการรวมถึงนักลงทุนนะครับที่จะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในส่วนนี้และหนึ่งในตลาดที่ได้รับว่าได้รับความสนใจอย่างมากนะครับนั่นคือส่วนของตลาดรีเทลครับที่เน้นในการตอบสนองต่อความต้องการไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่นะครับที่มีการเปลี่ยนไปไปจากอดีตค่อนข้างมากทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมาตรวจสอบประเด็นนี้เพิ่มเติมกันนะครับกับทางด้านของคุณอลิวัสสา พัฒนถาบุตรนะครับกรรมการผู้จัดการจาก CBRE ประเทศไทยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอลิวัสสาครับก่อนอื่นอยากจะให้ช่วยให้คำจำกัดความนิดนึงได้ไหมครับว่าตลาดรีเทลที่พูดถึงเนี่ยหน้าตาของมันเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ค่ะ ตลาด retail ที่เรากำลังพูดถึงนะคะถ้าพูดในภาพรวมๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็นได้เป็นง่ายๆก็คือ
ครับ
shopping center เนี่ยสามกลุ่มด้วยกันนะคะก็คือ
ครับ
shopping mall ขนาดเล็ก
ครับ
นะคะ ซึ่งได้ได้แก่ขนาดไซส์ประมาณ สามพัน ถึง เจ็ดพัน ตารางเมตรเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่เราเรียกกันว่า Community Center หรือ Neighborhood Mall หรือ Strip Mall นะคะ
ครับ
ประเภทที่สองก็จะเป็นขนาดกลางนะคะ ขนาดกลางก็จะเป็นไซส์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึงประมาณ สองหมื่น ตารางเมตรนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ อย่างยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็อย่างเป็นสเกลประมาณ Esplanade
อืม
หรือเป็น Specialty Store อย่างพวก Platinum Platinum นะคะ
ครับ
หรือตอนนี้จะเป็นขนาดกลางนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นขนาดใหญ่ไปเลย ซึ่งเป็นช้อปปิ้งที่มี Department Store แล้วก็จะมีร้านค้านะคะเยอะ แล้วก็เป็นพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่น ตารางเมตรขึ้นไปถึงเป็นแสนตารางเมตร อย่างพวกสยามพารากอน เดอะมอลล์ อะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
เซ็นทรัล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับในส่วนของอัตราการเติบโตของตลาดตรงนี้ที่ผ่านมาในช่วง สองถึงสาม ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สองสามปีนี้เนี่ยมอลล์ที่เกิดใหม่นะคะ จะเน้นในลักษณะของขนาดเล็ก
ครับ
นะคะ ก็คือ Community Mall จะเห็นว่าเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กนะคะ
ครับ
ก็จะออกมารองรับความต้องการของผู้บริโภคที่อยู่ตามชานเมืองหรืออยู่ในโซนที่อาจจะยังไม่มี shopping mall ขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ออกมารองรับความต้องการของผู้บริโภค แต่ว่าระยะหลังนี้เนี่ยในบาง area เนี่ยก็จะเริ่มเกิดภาวะ oversupply
ครับ
ค่ะ
ครับขยายความให้หน่อยได้ไหมครับว่า oversupply ตรงนี้นี่ถือว่าน่าเป็นห่วงไหมครับแล้วก็ในอนาคตแนวโน้มของมันจะเป็นไงครับ
คือต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับในพื้นที่นั้นๆ เพราะว่าลักษณะของ Community Mall จริงๆเนี่ยจะสามารถรองรับกลุ่มลูกค้าในรัศมีประมาณ สี่ กิโลเมตร
ครับ
โดยรอบ ทีนี้ถ้าเราดูว่าตรงนั้นเนี่ยภายใน สี่ กิโลเมตร ถ้าเกิดขึ้นหลายๆอันเนี่ยมันก็จะมาชิงตลาดกันเอง
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตอบยากมากเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะ control ไม่ให้ตัวนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่จะทำเนี่ยก็ต้อง
ครับ
survey ดูให้ดีว่า โดยรอบตรงนั้นเนี่ยจะมีโครงการอื่นเกิดขึ้นมามากน้อยแค่ไหนอะค่ะ ไม่งั้นเนี่ยพอมาแย่งตลาดกันเองผลประกอบการก็จะไม่ดี
อืมครับถ้าพูดถึงแนวทางในการลงทุนบ้างนะครับคุณผู้ชมสนใจอยากจะเข้าไปลงทุนในตลาดรีเทลตรงนี้รูปแบบของการลงทุนหลักๆนอกเหนือจากเป็นผู้ประกอบการเองมีรูปแบบการลงทุนอย่างอื่นไหมครับ
นะคะค่ะ เอ่อก็อาจจะเข้าไปลงทุนใน property fund
อืมครับผม
ที่เป็น retail นะคะ
ครับ
อันนั้นก็คือว่าลงทุนผ่านตลาดตลาดหลักทรัพย์ไป
อืมครับ
นะคะ แต่ว่าการลงทุนในอาจจะไม่ได้เป็นผู้พัฒนา shopping center ก็ต้องลงไปเป็นผู้ประกอบการร้านค้า
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ บางคนก็ไปเอาแฟรนไชส์จากต่างประเทศเข้ามา
ครับ
ประสบความสำเร็จมากก็มี ไม่ประสบความสำเร็จก็มี แต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการพัฒนาของตลาด
อืม
retail วันนี้นะคะ ที่ว่า มีจำนวนร้านค้ามากขึ้น
ครับ
ทำให้โอกาสที่ศูนย์การค้าจะเลือกร้านค้ามาลง ในรูปแบบที่มีคุณภาพด้วย แล้วก็มีคอนเซ็ปต์เนี่ยมันก็ทำได้มากขึ้น ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตลาด
อืม
retail ตอนนี้ เอ่อเรียกว่า อยู่ในจุดที่ได้รับความสนใจนะคะ จากผู้ประกอบการด้วยแล้วก็จากร้านค้าด้วยค่ะ
ครับ อืมครับในส่วนของ property fund ล่ะครับอยากจะขอคำแนะนำนิดนึงถ้าสมมติอยากจะเข้าไปลงทุนใน property fund มีขั้นตอนในการที่จะเลือกตัวที่น่าสนใจแล้วก็อัตราผลตอบแทนน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
จริงๆ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า Retail Center ที่เข้า Property Fund วันนี้เนี่ยจะเป็น Retail ขนาดใหญ่ ซึ่งค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ
ส่วนผลตอบแทนในเรื่องของอัตราเอ่อ dividends เนี่ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างสูงนะคะ ก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอยู่แล้วอะค่ะ
อืมครับ
ตรงนี้ค่ะ
ได้ครับงั้นนี้ตัวครับ
เพราะรายได้ค่อนข้างจะแน่นอนนะคะ ศูนย์การค้าอันนี้ต้องบอกว่า occupancy rate ของ retail ขนาดใหญ่เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้น
อืม
อยู่ใน range ประมาณ เก้าสิบแปดถึงร้อย ค่ะ ค่ะ
ครับผมได้ครับงั้นวิตรวจสอบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือความคืบหน้าของตลาดรีเทลนะครับโดยที่ยังเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและสองรูปแบบของการลงทุนหลักๆนั่นก็คือการเข้าไปเป็นผู้ประกอบการเองนะครับหรือการลงทุนใน property fund จะอาจจะมีผลตอบแทนให้คุณผู้ชมได้สูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับและนี่คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากกันผ่านช่วงของ Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์ลงทุนในวันนี้ครับ